ดีค่ะทุกคนที่เห็นแตงโมกล้าโชว์ผมสวยแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแตงโมเนี่ยมีปัญหาผมเสียเยอะมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะผมขาดหลุดร่วง ผมบาง แห้งเสียแตกปลายนะคะ แล้วผมเนี่ยก็ยาวช้าแบบสุดๆเลยค่ะ ล่าสุดนะคะแตงโมได้ไปเจอกับอาหารเสริมบำรุงเส้นผมตัวหนึ่งมา ที่บอกเลยว่าตอบโจทย์กับสาวๆวัย สามสิบ อัพแบบเรามากๆเลยค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Intensive Nutri Plus ตรา G&T ด้วยสารสกัดหลักจากธรรมชาติที่อ่อนโยนและปลอดภัยในการช่วยลดผมร่วง เพิ่มผมใหม่ ผ่านการรับรองการใช้สารสกัดออร์แกนิกจากอย.พร้อมทั้งช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผม กระตุ้นการเกิดเส้นผมใหม่ให้แข็งแรง พร้อมทั้งช่วยป้องกันรังแค ลดการอักเสบบนผิวหนังศีรษะ และชะลอการเกิดผมหงอกก่อนวัยด้วยนะคะ
ตัวนี้ทานแค่วันละ หนึ่ง เม็ดเท่านั้นค่ะ หนึ่ง กระปุกมี สามสิบ เม็ด รู้สึกได้เลยว่าผมขาดหลุดร่วงลดลง เห็นผลตั้งแต่กระปุกแรก ตอนนี้ทานต่อเนื่องมาได้ สาม กระปุก ประมาณ สาม เดือนค่ะ เห็นได้ชัดเลยว่าผมเกิดใหม่ดกดำเยอะมากเลยค่ะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีและเห็นผลไว แนะนำให้ทานต่อเนื่องกันแบบโมเลยนะคะ ตอนนี้ใครๆก็ทักว่าสุขภาพผมสวยขึ้นดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลยค่ะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมและหนังศีรษะอยู่ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ